ขอมาเล่นชดใช้นะครับผมเนื่องจากหลายคนได้ฟังดนตรีที่ปวดหัวไปหลายครั้งแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ก็คือ ผมจะบอกให้นะครับความลับที่หลายคนไม่รู้นะครับกามินนี่คือเขาเก่งกว่าผมเยอะมากนะครับเปียโนพูดไปเนี่ยเขาเขาได้ยินผมหรอกแต่เขาไม่เข้าใจหรอกผมพูดว่าอะไรผมจะบอกให้ว่า ว่าอะไรวะอืมว่าผมเนี่ยเล่นเปียโนเนี่ยไม่ได้ครึ่งของเขาเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวผมก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะแต่ว่าจากที่การผมเห็นเขาเขาวางมือเนี่ยเขาวางมือแบบเซียนนะครับเราดูกันง่ายๆเลยครับใครที่เล่นเปียโน ไม่เป็นหรือว่าเล่นแบบใหม่ๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นนิ้วเขาเป็นอย่างนี้นะครับสมมติการกดไล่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 เสียงเนี่ยนิ้วคนเล่นไม่เป็นจะเป็นแบบนี้นะครับหลายคนนะหลายคนบางคนเล่นเป็นก็อาจจะยังมียกนิ้วบ้างแต่ว่าถ้าเล่นไม่เป็นจริงๆเลยแล้วแบบกดใหม่ๆอ่ะนิ้วอื่นเขาเรียกว่าภาษาง่ายๆคือมันจะเสดิร์ด มันจะเสดิร์ดขึ้นนิ้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าคนเล่นเปียโนไม่เป็นนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับจับคนที่ดูว่าออกก็เล่นเป็นไม่เป็นเลยนะเนี่ย นิ้วมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ยหลายคนเลยคือการวางมือมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมและนิ้ว มันจะไม่ยกนะครับผม กามินนี่คือ number one เปียโนนะครับ เก่งกว่าผมอะผมจะบอกให้ว่าเก่งกว่าผมประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเท่าถ้าจากที่ผมดูนะเก่งกว่าผมเจ็ดสิบเจ็ดเท่าเพราะว่าเขาสามารถกดได้ทั้งตัวตัวดำแล้วก็ตัวขาวด้วย อืม เขาเก่งกว่าผมเจ็ดสิบเจ็ดเท่านะครับผมผมเลยว่าวันนี้ผมจะต้องให้เขามาสอนเปียโนผมหน่อยละ เออแล้วที่สำคัญสุดนะครับเขาอ่านโน้ตได้ด้วยนะครับ อ้าวมาได้เหรอวันนี้อ้าวมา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 
เน็กทำอะไรอยู่ อ่า
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม
Hi สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน Hi
ใครหายอะไรไปไหนอ่ะ
ว้าว 배경이 달라졌다.
อ่าเพกนี่ลังกับชินจาโตเออ เมื่อกี้ใครหายไปไหน หายเหรอ
Hi อะไร
อ๋อโอเคหายไม่ได้หาย
อ๋อ Hi สวัสดีค่ะ
กลับมาสู่เล่าเรื่องอชีวิตประจำวันนะครับผมหลายคนวันนี้นะครับมีหมาตีกันอยู่ที่ปากซอยคูบอลนะครับก็ สวัสดีครับผมแน็ก
สวัสดีครับผม
ชาลีครับผม
아, กามิน project.
กามิน Project วันนี้นะครับเราสองคนจะมาเล่าเรื่องถึงหมา
หมา
หมาตีกัน
หมาตีกัน
อ่า dog fighting
Dog biting.
dog fighting
Dog biting.
เข้าใจหมี
Me.
หมี fighting
Me fighting
with dog
with dog.
อ่า dog fighting
Dog fighting.
ก็ พูดถึงวันนี้มีหมาปักซอยคูบอลได้ยกพวกตีกับกับหมาคูบอลด้วยกันแต่ว่าเป็นคนละถิ่นกันนะครับผมอะไร
เอ๊ะ
อ๋ออืม
เอ๊ะอืม
โอเค อ่ะฟังทำอะไรอ่ะ
จะปรับให้มันเล็กลง
ปรับเลย
เพราะว่ามันบังที่เพื่อนๆส่งมาให้
เออ
อุ้ย
ยกไปเลยเดี๋ยวยกบนสุดไปเลย
นี่อุ้ยเล็กไปทุกคนแป๊บนึงนะคะ
แป๊บนึงนะฮะทีมงานกำลังทำกำลังฝึกทำนู่นฝึกทำนี่อยู่
ได้ไหมคะ
ได้ได้ขึ้นเอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นข้างบน
มันเลื่อนไปอยู่ตรงนี้ได้ปะ
เอาตรงกลาง
ตรงเนี้ย
ไม่เดี๋ยวมันจะติด
เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปหลังหลังซ้ายหัวผม
ร้อนไหม
อันนี้อันเพื่อนๆแบบนี้ได้ไหมคะ
นี่เลย
เอาไว้มุมนี้ได้ไหม
อืมแล้วไม่เอาขึ้นมาอีกอ่ะ
มันในจอนี้กับในจอนั้นไม่เหมือนกัน
อ๋อทำไมจอนู้นไม่แตกจอนี้แตกหมดละ
อันเนี้ยอ่ะดูอันนี้จะได้
ใคร
เพื่อนๆหน้าจอมืดไหมคะ
ว่ายแล้วใครเลิกส่งไอ้สติกเกอร์หัวใจบริสุทธิ์เถอะ
เนี่ยอ่ะ จะได้รู้ว่ามัน
เอาตรงไหนนะคะ
ผมมองไงมันก็ไม่เป็นหัวใจบริสุทธิ์ที่มันอยู่บนหัวตอนเนี้ย
เอาตรงไหนนะ
มันมองเป็นไร
แต่ที่อยู่อะตรงนี้โอเคยัง
เออผมวายแล้วจริง
ตรงนี้มันไม่ได้หรอ
มืด
ใครส่งตกนรก
แต่ไว้ไอ้ตรง
เอาไว้ตรง
อ่ะเฮ้ย
นี้ไว้ไม่ได้นะ
กลางเหรอ
ใครส่งใครส่งหัวใจบริสุทธิ์อ่ะ
เอาไหม
เออลองเลื่อน
วายแล้วหยุดก่อนเถอะผมมองไงมันก็ไม่ใช่หัวใจอันบริสุทธิ์
เพื่อนๆขออนุญาตเลื่อนนิดนึง
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับทีมงานกำลังฝึกการพัฒนาการอะไรนะ
ฟังเลื่อนไปได้เออ
การทำ TikTok
เรากำลังทำให
เออเยี่ยมเยี่ยม้ฟังเยี่ยม
ไลฟ์เราเป็น professional มากขึ้น
ไอตัวไอตัวไม่เข้าไปคุยในโทรศัพท์เลยเสียงดังไปทุกเครื่องแล้วเออ
ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ฟังนิ้วเบียดอะค่ะ
นี่แหละแค่นี้แหละ
อืม
เอาไว้ตรงกลางเลยมันไม่มีของอ่ะ
เอา
เล็กไปหน่อย
เออโอ้โห
โอเค เอาใหญ่ขนาดไหนคุณพี่
เออเนี่ยเนี่ยพอแล้ว
แต่เพื่อนๆบอกนะหน้าจอมืด มืด
หน้า
ไม่มืด
ไหมคะ
จอมืด
ไม่มืดไม่มืด
เอาเอาเราต้องมาเช็คความสว่างของแต่ละจอแต่ละคนว่ามืดไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าหน้าจอมืด
ฟังไว้ตรงนี้ฟังกดไม่ได้นะมันอยู่ข้างหน้าต้องเอาลงมาหน่อย
บอกดิ หน้าจอมืด พอบอกหน้าจอมืดอ่ะผมตาแทบแตกเลยเพิ่มไฟกัน
ไม่มืดนะ
ไม่มืดไม่มืดนะครับใครใครหน้าจอมืดคุณกดปรับเป็นแสงปกติก่อนไม่ได้ซอฟสายตาแล้วก็เพิ่มแสงหน้าจอให้ทีนะครับ
ไม่มืดใช่ไหม นี่แสงปกติ
Down.
อืมไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักแสดงตาแตกตายนะครับขอดูหน่อย
เดี๋ยวนะขอขอเอาลงมานี่
อือฮึอ่า down. อืมอืมอืม
เออ
โอเคนะคะ เพื่อนๆได้เนาะ
อืมใครก็ได้เอาไอไอหัวใจบริสุทธิ์ออกไปทีไอหัวใจบริสุทธิ์อ่ะ
มองเป็นแบบเดิมไม่ได้แล้วนะ
เออมันดูไงก็ไม่ใช่หัวใจบริสุทธิ์อ่ะ
อืม
เอออ้าวบอกให้เอาออกไปแม่งมาบนหัวผมเลยเออเฮ้ยจับไม่ทันเฮ้ย ตบแบบมะขี้เท่าไอ้
<laughs>
ถือว่ามีมันอยู่ตรงนี้แล้วกันกามินอย่าไปจับมันเลยอืมปล่อยมันไปอืม thank you thank you
Thank you, thank you.
อืม hey stop it
Okay.
โอเค
<laughs>
teacher teach me piano keyboard one song
One song?
yeah song น่ารักน่ารัก นี่การวางมือเขาเป็นคนวางมือแบบนักเปียโนนะครับผมเนื่องจากเขาสามารถอ่านโน้ตได้และนิ้วของเขาไม่กระเดิดขึ้นไปนะครับขอเนี้ยขอเนี้ยไอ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 ทัดทัดทัดนะเออนี่ถ้าคนถ้าคนถ้าคนเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับนิ้วเนี่ยมันจะกระเดิดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนิ้วเวลาเขากดมันจะกระเดิดอย่างงี้อืมอืมนี่เรียกว่าหลอกจับมือนะครับอ่านิ้วมันจะกระเดิดอย่างงี้แต่ถ้าคนเล่นเป็นนะครับมือมันจะเหมือนอีกข้างเขาอยู่มันจะไม่กระเดิดขึ้นมานะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าเซียนนะครับอืมอ่ะไงต่อ keep going เลยอืม
Me?
อ่ะ for for นี่อ่ะคนคนละ
I can't.
hand คนละ hand เออ I can't และเป็นการเล่นโดยที่ไม่มองมือด้วยนะครับอันนี้เป็นคนปกติคนปกติไม่สามารถทำได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับผมคนปกติไม่สามารถเล่นได้เฮ้ยกันตึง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 บางคนใช้เวลาฝึกหลายเดือนนะครับแค่อันนี้นะครับผมอันนี้เขาเป็นเซียนนะครับผมผมก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆมาพร้อมกัน one two three ตึงตึงตึง
Ah, oh, again, again, again. เก่งมาก
ไม่ใช่พรสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นพรแสวงที่เขาต้องฝึกฝนมาระดับระดับ
I'm pianist.
ระดับหนึ่งนะครับย่า
Yes.
อืมอืมเข้าใจ
Yeah.
อ่า
อ่ะ
ขอใครเนี่ยมีเลยโดเลยมีมีมีอยากเป็น
มีเรโดเรมีมีมีเรเรเรมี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 เรโดเรมีมีมีเรเรมีเรโด
ผมอาจจะพูดไป อันนี้อาจจะเป็นอาจอาจจะเป็นผมผมขอขอขอลือคำเมื่อกี้ก่อน ถือว่าเป็นพื้นฐานของเด็กอนุบาล อ่า
Yes, me long hair.
เออ <laughs> หยอกหยอกเก่งมากนะครับ ว้าว
Wow.
I like long hair วันพุธสีอะไรครับเราต้อง
Like <laughs> you long hair like
อ่ะนี่ไง now you long hair ยะ
<laughs> you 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 speak mistake.
น่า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 เนี่ยนี่อ่าเนี่ย long hair
<laughs> You you real real จริงๆ I like long hair.
อ่า no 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 no
<laughs> No no no.
น่ารักเอามาสวัสดีเพื่อนๆอีกทีหนึ่งสวัสดีคร
เออ สวัสดีค่ะ
ับ คิดถึงทุกคนนะครับ
คิดถึงทุกคนนะคะอืม
อื ม อ๋ออ่านคอมเมนต์ตรงนู้น
คำเตือน
อาทิตย์ค่ะ คืออะไรอะพี่ วันพุธสีอะไร เราต้องเปลี่ยนวันไหนครับ
รัก
วันนี้พูดถึงกระเป๋าตังค์วะเนี่ย อ๋อ
โอ้โห
เออ โอเค มา
มา
ขออนุญาตเก็บนี่ก่อน นี่เนี่ยไว้ตรงนี้ วันนี้
มีคนบอกว่าพิมโพขายหน่อย
วันนี้
วันนี้ชาลี have อ่า pimple ใช่ป่ะฟิล
เออ acne
acne เอ่อ pimple คืออะไรวะ
people
พิม
พิมพ์เหมือนกันแปลว่าสิว
เออเออเออ
เออโหฟังทำเป๋เลย
ได้ยินว่า people
เออ pimple อ่า วันนี้ today ชาลี have acne เหรอ acne ก็ใช้ได้เหมือนกันเหรอ acne
acne ก็ได้ได้
แองแน่
เออ
You you here red.
เอออยู่ต้องเนี่ย help me help me
Help me.
อ่า help me yeah วันนี้นะครับผมจะมาขออนุญาตมาขายเลยกันยูยูซลีนเนี่ยเป็นเป็นของที่ที่หลายคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าเป็นของที่ดี
You need. Yes.
good ใช่ไหม
S serum.
เอส โอ เอส Serum
You need you need now.
ใช่ก็คือว่าว่าถ้าใครเนี่ยเป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผม
ตอนนี้
เอส โอ เอส Serum นะครับ
S serum.
ไม่ต้องซูมไม่ต้องซูมเดี๋ยวยื่นมือเองอืมทำไมไม่เอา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 โทรศัพท์เข้ามาหน่อยดีกว่าเออ เอส โอ เอส Serum ตัวนี้เนี่ยคือเหมาะกับคนที่มีสิวลังกไทย
Magic.
ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆค่ะ
นี่นี่นี่ ลังกไทย สิว
สิว
ใช่
สิว
โอเคติด
ชาลีมีสิว
찰리 미 시우
อืม
음, now ตอนนี้
อืม ใช่ ทำอย่างไร how ให้มันหายอ่ะ เน่ก็
เอาให้มันหาย
เน่
อ่า ท้ายหน่อย ท้ายหน่อยภาษาเกาหลีเลยผมจะได้จำไว้
ใช่ไหม
발라 달라고
พันลา
발라줘.
พันลาโจ
โอเค
พันลาโจ ดีเลย เขาบอกว่าตัวนี้คือดีมากนะสำหรับบางคนเนี่ยคือถ้าทาเนี่ยไม่เกินสิบชั่วโมงเนี่ยสามารถสิวที่อักเสบหรือว่าสิวที่อุดตันเนี่ยมันมันสามารถมันค่อยๆแบบว่าหายลงได้เลยนะครับผม
ถูกต้อง
ใครเคยใช้ยูซลีนลองบอกมาหน่อยว่าดีจริงๆไหมหลายคนเนี่ยอาจจะเคยใช้หลายตัวเพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะครับ กามินก็เคยใช้เดี๋ยวให้พี่น้องล่ามช่วยแปลกามินกามินเคยใช้ยูซลีนด้วยนะปกติ
원래도 유세린 사용하고 있으신지.
Yes, I like Eucerin.
อืม
Really จริงๆ Very good, very good.
like me
Yes,
อืม
yes.
อ่ะไม่เข้าใจไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยูซลิน เอส โอ เอส Serum นะครับผมตัวนี้คือ สี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยราคาปกติเนี่ยคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็
แถม TikTok เขาใจดีให้คูปองด้วยนะคะวันเนี้ย
ไหนบอก TikTok ใจดี
ติ๊กตุกใจดี
ให้คูปอง
ให้คูปอง
ว้าว
ว้าว
อ่ะ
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 นี่นี่สายเดียวกันกับล่ามเลย ยังไม่กด enter ปุ๊บ แปลให้ก่อนละ น่ารักมากๆเลย อืมอืม
เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเก็บคูปองจะเหลือแค่แปดร้อยเองนะคะ
นี่ โอ้ย
อุ้ย
โอ้จน timing good. <laughs>
อืมเนี่ยเราจะทาทั้งวันทั้งคืนนะครับ วันนี้เราจะทากี่เป็นร้อยรอบนะครับยูซลินนะครับ เป็นตัวนี้คือสำหรับอ่ะผมอธิบายง่ายๆ ตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นสิวอักเสบนะครับ คุณทาได้เลยถ้าเป็นสิวเนี่ยทาเนี่ยจะ ลดการอักเสบคูณสองเลย ก็ซึ่งแบบว่าคูณสองก็คือทำให้ลดการอักเสบเร็วขึ้นมากๆได้เลยนะครับผมจัดการสิวได้ทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน สิวอักเสบ ลดรอยสิว และควบคุมความมันยาวนาน แปด ชั่วโมงเลยที่สำคัญมากๆเลยเนี่ย หลายคนเนี่ยจะแพ้พวกเครื่องสำอางหรือพวกครีมพวกนี้เพราะว่าแอลกอฮอล์กับตัว น้ำหอม ต้องบอกก่อนว่ายูเซอรีนตัวนี้นะครับไม่ผสมน้ำหอมและไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเลยทำให้หลายคนเนี่ยสามารถใช้ได้เลย โดยที่แบบว่าหน้าของคุณเนี่ยไม่แพ้แน่นอน แล้วก็ลดการอักเสบของสิวได้ด้วยนะครับผม
ให้กามินอธิบายเป็น
อืม
ให้กามินอธิบาย
อืม เดี๋ยวให้ให้กามินอธิบาย
Me, me, me. ยูเซริน เอส โอ เอส เซรั่มลดสิโอลดสิวแรงด่วนในแปดชั่วโมง
Again, please.
ยูเซริน เอส โอ เอส เซรั่มลดสิวแรงด่วนในแปดชั่วโมง
ว้า
เก่งมากเก่งมาก
ว เก่งมาก
คนบอกว่าดีจริงใช้อยู่ใช้ดีจริง ๆ นะครับ วันนี้ใครที่แบบว่ามีกำลังช่วยในการอุดหนุนได้เนี่ยก็ช่วยนะ ใครที่ไม่มีกำลังก็คือช่วยเราดูก็เป็นสุขใจแล้วนะ ขอบคุณขอบใจทุกคนจริงๆนะครับ ที่มานั่งดูเราสองคนช่วยกันแบบว่าขายผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักดีๆแบบนี้นะครับผม อืมเก่งมากเป็นไงนี่ทุกคนทุกคน
<laughs> Very good, very good.
บอก กามินเก่งมากกามินเก่งมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
โอเค จัดการสิวแรงด่วนในแปดชั่วโมง
ว้าว
and เอ่อสิวยุบไว ลดอักเสบคูณสอง
ว้าว
Really จริงๆ very good.
เฮ้ย ชาลีไม่ต้อง ขายของแล้วชาลี
Oh my god.
นั่งดู
Really, really เอส โอ เอส serum.
อ้าวคิดจะหยุดก็หยุดอย่างนี้เลยอ่ะต่อ เก่งมากๆเลยนะฮะ
TikTok Shop ลดเท่าไหร่นะ
สมมุติราคาหนึ่งหนึ่งพันอ่ะเพื่อนๆเก็บคูปอง
ใครมันวาง
TikTok อ่ะ ลดไปได้ร้อยหนึ่งเลยนะ คุ้มมาก ยังเหมือนตัว เอส โอ เอส เอส โอ เอส ราคาเท่าไหร่คะพี่แน็ก
เอส โอ เอส วันนี้นะครับผมราคาปกติเนี่ย เอส โอ เอส เซรั่มเนี่ยคือตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ช่วยในการลดการอักเสบของสิวนะครับผมอ่าทั้งสิวอุดตันทั้งสิวอักเสบเลยคือถ้าคุณทาเนี่ยทำให้บางคนเนี่ยสามารถลดทำให้สิวยุบได้ภายใน
ใช่
แปด ชั่วโมงเลยนะครับผมก็ซึ่งหลายคนอาจจะต้องทาวัน
อืม
สอง วัน สาม วันไหนก็แล้วแต่คนนะเนาะแต่สำหรับผมตัวนี้คือเนี่ยวันนี้ผมได้ลองทามีสาวทาให้ด้วยทาให้ทีหน่อย again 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 again
Again, again.
อ่าเนี่ยเนี่ยถ้าใครเป็นสิวแบบผมนะ
Wow. You need
ภาษาเกาหลีพูดว่ายังไงนะคะ
อืมอืม
ทาให้หน่อย
발라줘.
พาราโจพาราโจ
Charlie.
ยะมันต้องนั่งสารขนาดนั้นเลยอะ